สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนค่ะวันนี้เจอกับคุณครูธนพัฒน์อาทิตย์ตั้งนะคะหรือที่เด็กๆเรียกว่าคุณครูปูนะคะคุณครูปูอยู่ห้องอนุบาล ใช่ค่ะสามทับสี่ค่ะ วันนี้คุณครูปูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กับสระ เอนะคะก่อนที่จะเรียนรู้กับสระเอคุณครูปูจะพาเด็กๆทบทวนที่แล้วแล้วมาที่คุณครูหลายๆท่านได้สอนเด็กๆไปแล้วว่ามีสระอะไรบ้างอืมเอาละค่ะเด็กๆค่ะสระแรกที่คุณครูทุกท่านสอนเด็กๆไปแล้วคือสระอะ สระอะเป็นสระเสียงสั้นใช่ไหมคะเขียนไว้ด้านหลังของพยัญชนะออกเสียงสั้นๆนะคะเช่นคำว่ากออะกะ ต่อไปสระที่สองที่เด็กๆเรียนไปแล้วคือสระ อาสระอาเสียงยาวค่ะเด็กๆเขียนไว้ด้านหลังของพยัญชนะใช่ไหมเช่นกออากา ต่อไปสระที่สามที่เด็กๆเรียนมาแล้วคือสระ อิ สระอิเป็นสระเสียงสั้นเขียนไว้ด้านบนของพยัญชนะนะคะเขียนไว้บนหัวของพยัญชนะนี่แหละค่ะเด็กๆคะ เช่นคำว่าตออิติ ต่อไป สระที่สี่ สระอีค่ะเขียนไว้ด้านบนของพยัญชนะเหมือนกันสระอีเป็นสระเสียงยาวนะคะลูกๆค่ะเช่น ตออีตีลากเสียงยาวค่ะ ต่อไปสระที่ห้า สระอุ สระอุเป็นสระเสียงสั้นเขียนไว้ด้านล่างของพยัญชนะนะคะ ออกเสียงสั้นๆเช่นคำว่าดออุดุ เอาละค่ะเด็กๆค่ะมาถึงสระที่คุณครูปูบอกไว้ว่าวันนี้เราจะเรียนสระ เอ สระเอเป็นสระเสียงยาวนะคะ สระที่เด็กๆเรียนมามันจะมีอยู่สระอยู่ข้างหลังอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบน สระเอมาแล้วค่ะเด็กๆค่ะสระเอจะเขียนไว้ด้านหน้าของพยัญชนะนะคะสระเอลากเสียงยาวค่ะเด็กๆค่ะเอาเด็กๆฝึกอ่านตามครูปูนะคะคำแรกเลย กอเอเก ออกเสียงยาวนะคะลูกสองขอเอเข สาม คอเอเค สี่ จอเอเจ อาหารเจค่ะเด็กๆค่ะ ห้าวอเอเว เด็กๆค่ะหัดผสมคำและออกเสียงบ่อยๆเด็กๆจะอ่านเก่งนะคะสระเอเขียนเหมือนเลขหกเลยนะคะเลขหกอาราบิก เขียนแบบนี้แล้วก็เขียนไว้ด้านหน้าของพยัญชนะนะคะลูกๆอย่าลืมทบทวนบ่อยๆพยัญชนะไทยของเรามี สี่สิบสี่ ตัวใช่ไหมคะสระก็เยอะเหมือนกันแต่คุณครูทุกท่านค่อยๆทยอยเอาสระมาสอนเด็กๆเด็กๆค่อยๆจำทีละสระนะคะ วันนี้ พอแค่นี้แล้วนะคะเอาละค่ะเด็กๆค่ะเรียนสระมาเยอะแล้ว เด็กๆอย่าลืมทบทวนสระที่คุณครูทุกๆท่าน สอนเด็กๆมารวมกับสระวันนี้สระเอ เขียนไว้ด้านหน้าของพยัญชนะนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆ แล้วเด็กๆจะเก่ง เจอกับคุณครูปูใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ